สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่ๆน้องๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบพ้อกันเช่นเคยครับ ก็ยังอยู่ในงานตัว 14,000 บาทอยู่ครับ หยุดไป2 มื้อครับ มื้อวาน ไปแจกซองงานแต่งมื้อก่อนก่อนมื้อวานนี้ ไป ฝนตก แม่นอยู่ฝนตกครับ ฝนตก น่าจะตกกัน ทั่วภาคอีสานอยู่หรอกคิดว่า เพราะว่า รถอัดฟางที่ผมพาไปอัดอยู่สุรินทร์เพิ่นก็มามื้อก่อนมื้อฝนตกนะครับ เพิ่นว่าอยู่สุรินทร์น่ะตกก่อนหน้าอุบลมื้อหนึ่ง อากาศแจ่มใสครับมื้อนี้ในวันที่ 27 ธันวาคมนะครับ 27 ธันวาคม สำหรับคนที่ขอกันเข้ามานะครับ ว่าให้ คอมเมนต์ในคลิปก่อนนะครับ ว่าให้บอกวิธี แต่งหน้า บอกวิธีแต่งหน้าแล้วก็วิธีดันดิน ว่าใส่เกียร์หยังสำหรับมือใหม่ครับสำหรับมือใหม่ก็ทราบไปก่อนนะครับ ให้ทราบไปก่อนนะครับ ใส่เกียร์ต่ำ ใส่เกียร์ต่ำเพราะว่าหนึ่งอาจ บ่ทันคุ้นเคยรถ บ่ทันคุ้นเคยรถแล้วก็ control นะครับเพราะว่ามันต้องสัมผัสกันในเรื่องมือ คันเร่ง แล้วก็ บ่ว่าจะเป็น control จั่งซี้นะครับ สายตา การนั่ง balance รถนี่เราถ้าคน เซียนแล้วหรือเก่งแล้วนะครับ เขาจะรู้เลยว่ารถเอียง เวลาเขาดันดินไปนะครับไล่ดินไป เวลาดันดินเก็บดิน สำหรับมือใหม่ก็ให้เกียร์ต่ำนะครับ ดีที่สุด เดี๋ยวสิพาไปเบิง โตเฮ็ดแล้วนะครับ ตอนแรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดนา3ไร่ เจ้าของนาเพิ่นเปลี่ยนใจ ขอขันนะครับ ขันซื่อนี่แหละ ขันซื่อนี่ ตามห้อยนี่ครับ ตามห้อยที่ไถไว้ ข้างล่างนี่เฮ็ดเป็นอีกไร่หนึ่งนะครับ เฮ็ดเป็นอีกไร่หนึ่ง ตัวนี้ตัวที่เฮ็ดแล้วแล้วครับ ระดับก็น่าจะโอเคแล้วครับ ระดับ ให้นี่แล้วแล้วนี่ ฝนตกใส่ นะครับ นี่ ให้นี่เรียบร้อยก็มาเก็บให้นี่ครับ ระดับเหลือแต่แถวโพนนะครับเจ้าลง เหลือแต่แถวโพน นะครับ มาพูดอีกนะครับสำหรับมือใหม่ การดันดินนะครับ การดันดินการปรับการไล่นี่ครับ คือ ถ้าบ่ทันคล่องนะครับ ผมก็อยากให้ใส่เกียร์ต่ำไว้ก่อน ใส่เกียร์หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องสัมผัสรถให้เข้าใจรถ จักจังหวะจักขาดนะครับ จังหวะของขาด การโยกว่าจังหวะรถออกเทื่อแรกรถสิไปจั่งใด นะครับ การเหยียบคันเร่ง ครับ การคุม control กับพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เวลา เราไล่ไปนี่ สายตาเราก็ต้องแนมนะครับ เบิ่งทางหน้านะครับมีหยังติดขัดบ่ บางเทื่อไฮ่นาเดิมๆอยู่เด้ครับแต่ว่า เฮา ส้นไปสิบางเทื่อมันมีตอเก่าตอ ที่มันจมดินอยู่แล้วนะครับอยู่ในพื้นไฮ่นาเนาะ นี่ครับคือการดันดินเนี่ยมันก็ บ่มีหยังหลายหรอกครับ หลักๆก็คือ พยายามฝึกฝนตัวเองหลายๆครับฝึกฝนตัวเองหลายๆฝึกตัวเองนะครับฝึกตัวเองเยอะๆนะครับฟังผู้อื่นนำแล้วก็บ่ว่าสิฟังเขาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหน้างานมันสิสอนเราเองนะครับผม หน้างานมันสิสอนเราเองการดันดินนี่ มันสิสอนเราเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องชายผม ดันให้เบิ่ง แล้วผมจะเป็นคนพากนะครับ เดี๋ยวให้น้องชายผมดันเกียร์ต่ำๆ นั่นเกียร์หนึ่งตัวนี้เขาดันเกียร์สองครับเพราะว่าเขาเสียนแล้วของผมก็ดันเกียร์สอง แต่47นี่มันดันเกียร์สองสบายเลยครับใบมีดหน่อย บ่คือหามันบ่คือคูโบต้า50กับยันมา51นะครับใบมีดใหญ่ ตัวนี้หนึ่งใบมีดมันก็เบิดนะครับมันก็เลยเป็นใบหน่อย ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับระดับ นี่ครับเป็นว่าเขาเสียน เขาก็คุ้มรถได้นะครับ บรรลานรถได้ นะครับเบิ้งมือเบิ้งตีนนะครับ นั่นเห็นบ่เขา จังหวะมันได้นะครับ นี่เห็นบ่ เบิ้งมือเบิ้งตีนครับ การเหยียบคาดตีนคาดนี่จะแซ่ไปเลยครับเหยียบปล่อยเกียร์แล้วคือห้ามเอาตีนแซ่นะครับ ห้ามเอาตีนแซ่ ครับเพราะว่ามันเกิดเครื่องเสียหายไหนนะครับ แต่ว่าก็จะให้เอาออกห่างนะครับเพื่อจังหวะรถมันไป กระแทกนั่นกระแทกนี่เขาเสียเหยียบคาดท่านนะครับ เพราะว่ามันบ่คือรถฟอร์ดนะครับรถ ชุ่มนี่นะครับมันเป็นตัวนี้มันเป็นคาดแห่งฟอร์ดน่าจะเป็นคาดน้ำมันมั้งคือว่า เพราะมันฟอร์ดเนี่ยมันเลี่ยได้ครับเลี่ยมันก็บ่ค่อยมีปัญหา บ่คืออันนี้เฮานะครับ อย่าให้เหยียบนะครับให้ย่างๆไว้เพราะว่าจังละถ้าเฮาตีนเหยียบไว้คาดเหยียบคาดไว้ตลอด เวลารถมันกระโดดนะครับนี่เห็นบ่มันถือขึ้นอย่างนั้นน่ะตีนเฮามันสิยึกยึกยึกแล้วคาดมันสิกินบ่เสมอนะครับ มันก็สิเกิดให้ความเสียหายกับคือตามมาก็คือหนึ่งแผ่นคาด ต้องได้เปลี่ยนแผ่นคาดนะครับบางที่ก็ฮอดตีนผีพุ่นแล้ว นะครับ ก็ความรู้น้อยๆนะครับผมก็จำเขามากันนะเขาผมก็ถือ สอนมาคือกัน ผมก็นำมาใส่นะครับแต่ก่อนผมก็ขับรถรับจ้างผมก็มาซื้อรถเจ้าของ นี่ครับ ระดับก็น่าจะโอเคล่ะ ดันดินให้พี่น้องมึงเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาแต่ซื้อพ่นนี่ออกมาลูบมาทางพี่ เดี๋ยวให้ เสียเกียงดันดินให้เบิ่งนะครับเอาเกียร์หนึ่งต่ำๆสำหรับมือใหม่ อุ่มมาเต็มๆจัก 2-3 เถื่อ เอามาใส่นี่นะครับนี่ เอาซื้อพ่นขูดเอาใกล้ๆนี่ละ ตัวนั้นก็จังนี้ขึ้นขั้นแท้เลย เต็มพอดี เดี๋ยวเท่าไรยังปรับเอา นั่นนี่นะ เกียร์หนึ่งเด้อมือใหม่มือใหม่ สำหรับมือใหม่นะครับให้เบิ่ง ชัดๆว่ามันสิคือสิย้อนแสงแท้เหรอ ถ้าย้อนแสงก็ ขออภัยหลายๆเลยครับ นี่ใส่หาง3มื้อนี้ผมใส่หาง6มา มื้อนี้ผมใส่หาง6มานะครับ เดี๋ยวผมสิอยู่พี่เลย โอ้ยย้อนแสงแน่เลยครับ นี่ เบิ่งเลยครับ นี่ นะครับ มาเรื่อยๆนะครับเลี้ยงดีๆสายตาให้แนมใต้ใบมีดแล้วครับก็แนมดินทั้งหนานะครับเห็นบ่สายตาของคนขับครับ ให้แนมโอ้มันอาจ จะมืดนะครับ นี่ เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับเบิ่งมือนะครับมือนี่ เลี้ยงใบมีดตลอดสายตาแนมซ้ายแนมขวานะครับนี่เห็นบ่ นี่นะครับ พยายามมองมือเรื่อยนี่สว่าจังมองนี้เขาเจอดินมาทิมนี้เขาก็ต้องเบิ่งระดับตัวทั้งขางนะครับกาให้ได้ พยายามฝึกหลายๆคือผมว่านะครับฝึกหลายๆกาให้ได้ถ้ามาสุดนี่ปุ๊บเขาก็คอยมือขันโทษนี่เขาก็คอยยุกเลี้ยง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 แล้วก็จังหวะสุดมันก็สิทิมดินประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวนี้มันดันเกียร์สองหมดนี่ นี่ครับเลี้ยงไปเลยปุ่มมาเต็มๆนะครับ คันถือหนักๆนี่ให้เหยียบคันเร่งใส่ด้วยนะครับอย่าย่านมือตรงนิ่งนะครับมือขวานี่ข้าง กำคอนโทรลนี่ตรงนิ่งนะครับ สายตาการบรรลานการนั่งนะครับเขาต้องสัมผัสรถให้ได้นะครับ ฝึกฝนตัวเองหลายๆนะครับสำหรับคนมือใหม่นะครับนี่ สำหรับมือใหม่ฝึกตัวเองหลายๆครับโอ้ น้องผมก็ฝึกหลายออกรถใหม่ๆฝึกหลายครับฝึกหลาย นี่เขาก็ต้องเบิ่งให้เลี้ยงเป็นนาเป็นนาไปนะครับ ให้เลี้ยงเป็นนาเป็นนาไป นี่ครับ เนี่ย มันอาจจะแนมไม่เห็นนะครับเพราะแดดมันจัดแห้ง นี่ครับมันก็จะเสมอกับตัวของเดิมที่เขาปักไปครับ เดี๋ยวปรับไปนี่พอไปห้องพอเขาจะเอาดินมาถมนี่บัดที่สุดเอาคอยยกขึ้นยกขึ้นนะครับ เฮาค่อยยกขึ้นยกขึ้นเรื่อยๆนะครับเลี่ยงพยายามเลี่ยง control ให้ดีนะครับ เพราะว่ารถบางที่มันล้อหน้ามันขึ้นเนินหรือว่ามันลงหลุมสิเฮาก็ต้องเลี่ยงไม้มีดเอานะครับ สำหรับคนที่หัดขับรถไถใหม่อย่าไปย่านครับว่าเจ้าของสิเฮ็ดบ่เป็นคือเขาครับ มันบ่มีไผเป็นมาแต่เกิดดอกพี่น้อง อีหลีครับผมก็บ่ได้เป็นมาแต่เกิดผมก็มาฝึกฝนเอาคือกัน มันอยู่ที่ใจนะครับใจสู้ใจเอาใจอย่าออกนะครับ ต้องมีใจ มีความขยัน ก็ต้องมีนะครับ ความขยันอดทนหมั่นเพียรฝึกฝนตัวเองนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ คันเร่งนี่ก็มันมาสิเหยียบซ้ำเก่าต่อได้ครับคันถือกหนัก เขาก็เน็กใส่นะครับเน็กคันเร่งใส่ ถ้าถือกเบาเขาก็ค่อยโยโย่ขึ้นนะครับ เพราะว่าคันมันเบาหลายไปแห้งเขาก็มือใหม่นะครับมันอาจจะเลี่ยงบ่ทันนะครับเลี่ยง control บ่ทัน แต่สำหรับหมู่ผมก็คือว่านะครับมันก็พอได้แน่แล้วนะ นี่ครับ นะครับถามันหนักเขาก็ยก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 เลี่ยงไว้นำนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับเนาะ สำหรับมือใหม่ การเก็บเรียบถ้าเฮาไล่ดินได้ คุม control ได้นะครับ เก็บเรียบมันก็จะง่ายนะครับการปรับหน้านะครับ แล้วก็พยายามอ่านดินให้ขาดนะครับแล้วก็พยายามส้นเวลาส้นให้เลี่ยงหนาเลี่ยงหนาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดินมันเสมอกันนะครับ ถ้าดินแบบให้หน้าแบบเขาเอามาเป็นนาเป็นนาได้คืออย่างของผมนี่สิ ถ้าทั้งหลายๆกว่า ก็ต้องเน้นทั้งนั้นก่อนนะครับเน้นทั้งดินหลายก่อนอย่าเฝ้าเอามาเป็นหนาคือผมว่า คือของผมทางนี้หลายกว่าผมก็เอาทางนี้ก่อนสองเทือจังยับมาทางนี้ขูดมาอีกเทือหนึ่งเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงกันมานะครับ นี่คือเทคนิคการไล่ดินเลี่ยง control นะครับ ผมก็บ่เก่งหรอกครับก็พ่อเฮ็ด ไปได้มาได้นะครับ มีการมีงานเฮ็ดตลอดนะครับ นี่ เอาแบบเร็วบาทนี่ นี่ครับ ถ้าทุกคนคล่องแล้วมันก็สิประมาณนี้ครับบาทนี่ จวดได้ อันนี้คือ เพิ่นว่าถ้าจะเฮ็ดคลิปเพิ่นขอขับรถเพิ่นเองนะครับเพราะรถผมเพิ่นบ่เพิ่นมันรอบเครื่องกับรอบเฟืองท้ายกับรอบเกียร์คนละอย่างนะครับ ถ้าใครเคยขับคูโบต้าไปขับยันมาเนี่ยผมบอกไปโหลดว่าคือผมนี่ตอนซื้อรถยันมาใหม่ๆนี่โอ้ยผมจนแบบใจออกเลยผม รอบมันเร็วแห้งครับ ตอนนี้ถ้าเคยขับคูยันมามาขับคูโบต้านี่โอ้ย คันคล่องแล้วนี่ซ้ำคนเก่งเลยครับ เพราะว่า คูโบต้ารอบมันไม่ค่อยตกนะครับ นี่ครับกับผมมีอย่างไรครับการไล่ดิน กับพยายามเลี่ยงพ้นโทษนะครับอ่านงานให้ขาดจังหวะเขาถอยกลับไปเนี่ยเขาก็ต้องงวกกลับไปอ่านงานนะครับอ่านเบิ่งเจ้าดินมองไดมามองไดนะครับ เขาดันมาเขาก็ต้องอ่านทั้งหน้าเพื่อนำนะครับ อ่านเกมเพื่อนำ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ที่ผมบอกมานี่ มันเป็น ผู้ที่คนสอนผมบอกมาผมใหม่ละแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วประสบการณ์นะครับมันจะสอนตัวเขาเองนะครับมันจะเจอ หลายนะครับการไล่ดินการปรับหน้านี่ เพราะว่าหนางานบางหนางานมันบ่คือกันนะครับบางทีหนางานมันใหญ่ มันเป็นเหลี่ยมสองเหลี่ยมนะครับ คือจังสีมาโพดมันบังตัวนี้โพดบังผมก็ต้องเอาดินที่ผุนมาคอยมาเขาเน้นทั้งผีหลายกลัวนะครับเน้นทั้งผีหลายกลัวดินทั้งผุนทั้งหมองรถไถผมอยู่นะครับหลายเขาก็เน้นมาทั้งผีหลายนะครับ เพราะว่าทั้งนี้เขาเลยใส่ดินหลายตัวนี้ยังแถบสีได้ดินเดิมอยู่เลยครับนี่ แถบสีได้ดินเดิมอยู่ ถมอีกนิดนึงครับนี่ ก็น่าจะได้ ตรงนี้ เหลือบ่หลาย นี่ครับเหลือบ่หลาย คลิปนี้ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ บ่มีหยังหลาย ตัวนี้ก็น่าจะเก็บมาหนาหนึ่งนะครับเก็บมาหนาหนึ่ง แล้วก็เอามาอัดขั้นแท้มึงนี้ ก็น่าสิจบนะครับ นี่ให้เสียเก่งเพิ่น เป็นคน เพราะว่าท่านไหนเพิ่นมาถือกล่องผมไปครับ มันก็ ย่านน้องมันพากว่าเป็นนะครับย่านมันบอกว่าเป็นเทคนิคย่านมันบอกว่าเป็นนะครับ แต่กี้ผมขับรถไถใหม่ๆโอ้ยนี่ยังนั่งตักผมอยู่เด้ วิทย์มา 3-4 ปีผมไปเฮ็ดงานในเมืองแต่นี่ บ่ได้เอาขั้น4 5แต่กี้ผมขับขั้น4 5เนาะบ่ได้เอาออกมาเฮ็ดงานบ้านนอก ลุงเพิ่นก็เลยซื้อเองนะครับแต่ก่อนเพิ่นหางานให้ ลุงเพิ่นก็เลยซื้อเอง ตัวนี้ก็ปรับดินกับเอาขึ้นข้างหน้าให้กันครับ งานนี้ บ่เหลือหลายปานไหนแต่ก็พอได้ครับ ต้องเอามาถมทั้งผีอีก ไล่มาเต็มๆเฉียงมาทางนี้นะครับมาถมนี่ โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ เอา เทคนิคมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับคนที่ขอมา ครับอย่าด่ามากันเด้อพี่น้องจังไดก็ได้สำหรับคนที่เก่งอยู่แล้วก็ เบิ่งไว้เป็น ความม่วนซื่นซื่อๆนะครับ บ่ต้องมาวิจารณ์กันนะครับบ่ต้องถ้าคนที่เก่งแล้วก็บ่ต้องมาวิจารณ์กัน นะครับมันก็มีอยู่ครับ มีผมกับบอกออกไปเลยนะครับมีผมบ่อยากอันนี้ช่องผมเห็นมีแต่ความม่วนความฮากับ สาระความรู้ นะครับเพราะว่าบางคนน่ะมันบ่เก่งซ้ำกันทุกคนหรอกครับแต่ว่า เฮาก็ต้องเอาความรู้มาแชร์ประสบการณ์ใส่กันนะครับเพื่อเอาไปปรับใส่กับ ในงานที่เฮาเฮ็ดซุมื้อซุมื้อนะครับหรือว่าชีวิตประจำวัน ของอาชีพรถไถรถเกี่ยวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะไล่ดินไปถมแกนั่นนะครับ เฉียงไป โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ